ชาวเน็ตเคลื่อนไหวล่าสุดเผยนิสัยแท้จริง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังบังเอิญเจอพร้อมลูกสาว น้องยูจินน่ารักมาก เรียกว่าจะกี่ดราม่าก็ทำอะไรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนนี้ไม่ได้ สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เธอยังคงสตรองอยู่เสมอและผ่านไปได้ทุกดราม่าแถมสาวเจนนี่ก็ยังขยันทำงานแบบสุดๆ จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นถึงเจ้าของค่ายเพลงดังได้หมดถ้าสดชื่น ที่มีทรัพย์สินมากมายทั้งบ้านและรถ เท่านั้นไม่พอยังเป็นถึงเจ้าของธุรกิจอีกด้วย และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเจนนี่และยิวฉัตรมงคลก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องยูจิน ที่เรียกได้ว่าทำเอาบรรดาพี่ป้านาอาหลายๆท่านตกหลุมรักเข้าเต็มๆในความน่ารักของน้องยูจิน ล่าสุดได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเผยตัวตนที่แท้จริง เจนนี่หลังได้บังเอิญเจอ โดยชาวเน็ตรายดังกล่าวได้บอกว่า น้องยูจินน่ารัก แม่เจนนี่ตัวจริงก็น่ารักมากไม่ถือตัวเลยค่ะ เราได้ถ่ายรูปกับเธอด้วย